ค่ะ คนแบบไหนนะคะ ที่เราไม่ควรจะอยู่ใกล้นะคะ ที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าสูญเสียพลังงาน สูญเสีย energy นะคะ คนที่ชอบพูดว่าร้ายคนอื่น นินทาคนอื่นนะคะ เห็นคนอื่น เห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีในตัวของคนอื่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนเราก็มีดีมีไม่ดีนะคะ แล้วก็ไม่เห็นความไม่ดีในของตัวเองเลยนะคะ มองเห็นแบบความผิดของคนอื่นนี่เท่าภูเขานะคะ ความผิดของเรานี่เท่าเส้นผมนะคะ คือคนแบบนี้นะคะ ก็คือจะคบคนเฉพาะตอนที่มีผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ จะเข้าหาเขาเฉพาะตอนที่มีผลประโยชน์ ถ้าเกิดไม่มีผลประโยชน์ก็จะเหมือนคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คนแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้นะคะ คือยิ่งคบไปเราก็ยิ่งเหมือนคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนะคะ จริงๆแล้วชีวิตคนเราเลือกได้นะคะ ว่าเราจะคบใครคบคนแบบไหน ไม่คบคนแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ไม่ใช่ว่าชีวิตเราเลือกไม่ได้นะคะ คนแบบนี้เข้ามาเราคบคนแบบนี้เข้ามาเราก็คบ จริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตเราอะเราเลือกได้นะคะ เราเลือกได้ ป้อมอะจะสอนลูกตลอดนะคะ ตั้งแต่เขาเด็กๆเรียนชั้นประถมมัธยมอะไรมาตลอดนะคะ ว่าการที่เราจะคบเพื่อนคบใครนะคะ อย่าไปคบเขาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขานะคะ คบด้วยความจริงใจนะคะ คบเพราะว่าเราเห็นเขาอยากเป็นเพื่อนกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อที่จะให้เขามาเป็นเพื่อนกับเรา หรือว่าเอาสิ่งของหรือเอาเงินหรือเอาอื่นๆเพื่อที่จะไปซื้อเพื่อนนะคะ หรืออะไรแบบนั้นก็คือเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ เพราะว่าคนที่จะมาเป็นเพื่อนกับเราก็คือต้องคบเราที่ตัวเราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเราในแบบที่เราไม่เบียดเบียนใครนะคะ เป็นตัวเราในแบบที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็อยากจะมาพูดเรื่องที่บอกว่าคนแบบไหนที่ไม่ควรคบก็คือคนที่เห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองไม่เห็นผลประโยชน์ของคนอื่นนะคะ ก็คือเห็นคนเห็นแก่ตัวแล้วมองโลกในแง่ร้ายทุกสิ่งอย่างในชีวิตร้ายไปหมดนะคะ แล้วชีวิตของเขาก็หาเรื่องที่ดีๆได้ยากนะคะ คนแบบนี้ก็ถอยให้ห่างนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า